เผยชิปเซ็ต Galaxy Tab S10 FE และ Tab S10 FE Plus ที่จะใช้ในปีนี้ เมื่อปลายปีที่แล้ว Samsung ได้เปิดตัว Galaxy Tab S10 Series อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Galaxy Tab S10 Plus และ Galaxy Tab S10 Ultra ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีรุ่นน้องอย่าง Galaxy Tab S10 FE Series เปิดตัวตามมาด้วยครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลชิปเซ็ตที่ได้เผยมาแล้วครับ โดยรายงานใหม่เผยว่า Galaxy Tab S10 FE และ Galaxy Tab S10 FE Plus จะใช้ชิปเซ็ต Exynos 1580 รุ่นกลางประสิทธิภาพดีที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว เป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้บน Galaxy A56 ด้วยครับ ส่วนสเปคคร่าวๆมีตามนี้ครับ CPU 8 Core แบบ 3 คลัสเตอร์ 1 Cortex A720 ความเร็ว 2.9 GHz 3 Cortex A720 ความเร็ว 2.6 GHz 4 Cortex A520 ความเร็ว 1.95 GHz ซึ่งคาดว่ารอบนี้ Galaxy Tab S10 FE และ Tab S10 FE Plus จะมีให้เลือกทั้งรุ่น Wi-Fi และรุ่น 5G เหมือนเดิมครับ